เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีบขส.เตรียมพร้อมรับการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครคาดวันนี้มีผู้โดยสาร สี่หมื่นห้าพัน คนถึง ห้าหมื่น คน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่คึกคักประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและกลับจากท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดท้ายของหยุดยาว สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสุดารัตน์โพสต์เฟซบุ๊กฉางบกระทรวงกลาโหมเกินจำเป็นเอาไปช่วยเกษตรกรคนตกงานดีกว่าถ้านายกไม่ตัดเพื่อไทยจะตัดในกรรมาธิการเอามาให้ประชาชนเอง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสุเทพทำบุญวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบเอ็ดปีนักการเมืองร่วมอวยพรคับคั่งพร้อมแนะนำอเนกเหล่าธรรมทัศน์ว่าที่รัฐมนตรีแรงงาน ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีข่าวดีไทยไม่ป่วยโควิดเพิ่มยอดสะสม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รายยังรักษาตัวอีก หกสิบห้า รายขณะไร้ป่วยในประเทศ สี่สิบสาม วันแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup